สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ
อะไรวะ
วันนี้ก็มีกับเราแบบนั้นของเราบัสกับ
บนเลย
Minecraft เอาชีวิตรอดบ้านหายไปไหนไม่รู้
อะไร วะ เออเวมก็แกออกมา
เอ้า ว่าฉันจะไปกินไก่อ๋อนี่พี่เจอแล้วบัสมานี่ มานี่
ไอ้แกก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
พี่จะ รอ <laughs> นี่ทุกคนเราใส่หมวกทีเล็กด้วยนะ
อ้าวเวียอะไรแกเป็นผู้หญิงอะ
ความจริงเราใส่หมวกทีเล็กด้วยนะ
เร็ว
ไป เดี๋ยวขอปิ้งย่างอาหารก่อนไอ้ย่าได้เหล็กมาแล้วนะคะไปกันเถอะบ้านเราไปล่าแกะกัน
อ๋อ มาหลอก
ก่อนที่มันจะมืด
เฮ้ยแกจะด่าปะวะ
พี่จะไปเอาไก่ตัวนั้น
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จะไปเอาแกะตัวนั้น
แบม
เอาแกะไปไหนแล้ววะ เอาแกะไปไหนแล้ว
แบมมาคราฟดาบมาแกด้วย
ฉันคราฟเองได้เหมือนกัน
เป็นดาบเหล็ก
เอาแกะไปไหนแล้ววะเอานี่ไงแกะ
อ้าวเป็นดาบเหล็กให้แกด้วย
ป้าเดี๋ยวอย่าพึ่งมาตัดนะอย่าพึ่งมาฆ่าแกะนะเดี๋ยวพี่ไปเอาที่ตัดขนแกะที่ตัดขนแกะมันจะ drop เยอะกว่า
เอาแบบมาแกะแบบมาคาที่ขุดให้แกนะ
แกนี่มันไม่ฉลาดวะ ไม่ต้องคาบแล้วไม่ต้องคาบแล้ว พอเถอะบัส
ไปฆ่าไก่ล่า
เอาแกเอาดาบมาตอนนี้เนี่ยเอาดาบมา เอาแกอยู่ไหน
มาเนี่ยมาข้างนอกมาให้ละ
แ
ดูเขาเอาข้างบนน่ะ
กใช้เปลืองอะ
เอายัง
ไหนโอเคได้แล้วไปตัดขนแกะไปครับว่าทำไมแกใช้เปลืองอย่างเงี้ย
เอา โอ้ย ขึ้นตรงไหน
ทำไมแกใช้เปลือง
ไอ้มึงอะ
เป็นไง drop มาตั้งสองอัน บาสมันถุยน้ำลายใส่แกนะ
ถุยไม่ดีแน่ มึงจะถุยเลยทำไมเอาปากกา
แกฉันขอ
แกไหนวะ
พี่จะดูดิว่าเขามีอะไรให้แลกบ้าง
แกอยู่ไหน แกอยู่ไหน
ไม่มีอะไรให้แลกอีคุณลุงคนนี้นี่ไปดีกว่าไอ้กระจอกอยากได้แกะเว้ย แถวนี้นี่ไม่มีแกะให้ผมเลยโอ้ยตกเกือบตก
โอ้ยไม่ถุยน้ำลายใส่เหม็นวะ
สมน้ำหน้าโดนถุยน้ำลายใส่
แม่มาได้เชือกมาได้สองอัน
เอามาทำไมได้สองอัน
อ่ะ ก็มันมีให้
อุ้ยตกใจเบิร์ด
ตกใจหมดคิดว่าผีเปิด
ใครอะ
ไอเหมียวเปิด
เหมียว มาไม่เจอเลยเว้ยโอ้ my god ฉันเจอไก่ บาสพี่ไม่เจอตัวอะไรเลย
ไหนแก
ไม่เจอตัวอะไรเลยไม่มีเลยเจ้าค่ะเดี๋ยวโอ้โหเราว่าเราไปลงเหมืองดีกว่าบัส เนาะเพราะแบบตอนกลางคืนอ่ะเราก็แบบ ไม่มีอะไรทำอ่ะ ถ้าเราเจอเพชรนะ
ดูดิ
อย่าให้พูดเลยนะ ถ้าเราเจอเพชรนะ
แต่มันเอาตัวรถแข่งกับแกเชื่อ
แกไม่ต้องค้าไปนี่เพิ่มนะ
เราไม่ขับแล้ว
ไอตัวนั้นอะเขาเรียกอะไรวะ ไอ pickaxe อะไม่ต้อง craft แล้วนะ
เอาแล้วไฟหาย
อะไร
เอาแก้วค้าไฟเองนะบะขอไฟ
อ้าว อ้าว
บะข
มันมีไฟอ้าวนะ
อหน่อย
แกไปกับฉันเพราะว่ามันไม่มีไม้มากับฉันมา ไม่ต้องไปหรอก
มีเสียงสลาม
พี่เจอ creeper มาดู creeper แถวนั้น
มา เสือโป้งค่ะ
ตาย
เจเสือโป้ง
บอกเลย
มาสิเสือโป้งลุย ปั๊บปั๊บ
ไอ้ยาได้นี่มัน ได้วะ
ได้
มีไหมอุ้ย
อุ่นน้ำดิ
อะไรอ่ะ
เกี่ยวอุ่นน้ำดิ
อะไรบัสออกไปก่อนออกไปก่อน
ขุดอะ ขุดอันนี้แล้วอุดน้ำขุด
ขุด
ขุดขุดเออเอาขุดมาได้อุดน้ำ
สลามโอ้ my god มันมา
อุดน้ำ
อุดยังไง อุดยังไงวะ
อยากจะตายกับพี่
<laughs> อุดยังไง
เอาเก็บเอาไว้ได้ทำไมเดี๋ยววัด
เอามันอุดยัง
ไป ไปเอามา
มันอุดยังไง
เอามา
เอาไป มันอุดยังไงอะ
ไอ้นี่ก็
เร็วๆเข้า
อุดไม่เป็น
ช่วยฉันอุดหน่อย
อุดก็ไม่เป็น
อุดยังไงวะแกต้องวางตรงไหน ต้องทำยังไงฆ่ามัน ฆ่ามัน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 
ว่า
ต้องอย่างนี้ดิ
เอ้ยบ้ามาขอ
มานี่มานี่มานี่กับฉันมา
เด็กอีตา
มานี่มานี่มานี่ โอเคตอนนี้เราเจอ
แกปัก
ถ่านแล้ว
เขาเตือนปั๊บ
โอเคนะทุกคนก็ไปกันต่อเลยเฮ้ยพี่ลืมเอาเนื้อมา
โง่
ว่าอยู่ลืมเอาอะไรมา
โง่ นี่กลับดิ
ทุกคนเรามีอะไรจะบอกหรือเราบอกตอนท้ายคลิป
เฮ้ยเบียมเก็บมานี่เก็บมานี่
ไปไหน
ไปเหมือนนะ
ก็นี่ไง นี่เอา
ไปดิ
นี่บาสเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเรามีอะไรจะบอกด้วยเนาะ
เออว่ะ
ความผิดพลาดของ Minecraft เหล็กบานเลย
มันผิดด้วยว่ะเฮ้ยขุดกันดิ
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนมันมีตรงไหนบ้าง
ใส่ไม่ พึ่งดิ
พี่หิว
ขุดเลยก่อน
พี่ว่ามันคงจะเช้าเลยแหละ
ขุดเลยขุดเลย ถ้าไม่ช้าวะ วัดตีแก
ฉันไม่รู้อ่ะ
5 รอบ
มาพี่ตายได้เลยนะ
เออแกวางของก่อนเออ
พี่ไปเหอะบัสไปเหอะตอนนี้ไม่ไหวแล้วพี่หิว หอยะ กินก่อนตอนนี้ต้องกินอยู่
เช้ายัง
อะไร
เช้ายังยังไม่เช้า
บาสจะพึ่งตีพี่เลือดพี่เหลือเท่าไหร่แกรู้ไหม4 ขีด
สี่ขีดแกกินอาหารก่อน
อาหารพี่ไปไหนอะ
จะรู้ว่าแกว่าเฮ้ยอยู่ในเตาผิง
นายพี่ขอ
อยู่ในเตาผิงอะ
อย่าได้เตาผิงด้วย
มันไม่เอาไป
คิดว่าแกเอาไป เดี๋ยวเราให้เลือดรีหมดก่อนเดี๋ยวฉันให้แกตีฉัน
นะ
เดี๋ยวตอนปิดคลิปได้ปะ
เออ
เดี๋ยวมันไม่มัน บาส เราว่า นะ เราคาไปนี่เพิ่มดีกว่า เดี๋ยว EP เท่าไหร่นะ EP 3ใช่ป่ะเราจะอพยพย้ายถิ่นใช่ไหมบัส
ครับได้ผลแน่
เฮ้ย
ขาอะไรแล้วไม่มาหาเตียง
ไม่ได้ครับจะเก็บของ แล้วก็จ่ายนี่ด้วยจะปิ้งย่างของด้วย
เดี๋ยวรอเรียกมาเต็มก่อน
ได้เวลาไปยัง ได้เวลาไปหรือยังบัส
รอเรียกมาเต็มก่อน
บัสเร็วมันพระจันทร์เต็มดวงแล้วมานี่เร็ว
เออไป ยัง
แกไปอุ้ยบัสไปพี่สองตัวมันมีหลายตัวเลยให้บัสมันเช้าแล้ววะ
ไปลุย
ไปดิ
ลุย
บัสพี่กลัว skeleton ตัวเดียวแหละ
ไอ้
ไม่น่าเอาดาบไม้มาเลยนุก
โง่
ไปต่อ
ลุย สวัสดีครับ
ซอมบี้เหมือนจะกลัวกันเลยวะ
เพื่ออาหารเพื่อแครอท
บ้า skeleton
เดี๋ยววะ เดี๋ยวไม่เห็นวัดเติบ
ไม่ไหวแล้วครับผมเอ้ยมึงจะฆ่า
หนีกัน
เราต้องทำแบบยังไงทำให้แบบ
สเกล
ยังไงอะ
โซ่
เอ้ยบา skeleton จะฆ่าพี่แล้
โซ่
ว
สเกล
สู้อะไรล่ะอุ้ยพี่ได้กระดูกไปตั้งสองอัน
โอ้มันได้กระดูกมันต้องสองเลย
ใช่หรอวะเฮ้ยบอสแกะไปเอาที่ตัดของแกะมาอย่าไปยุ่งกับแมงมุมบัสถ้าเราไม่ยุ่งกับมันมันก็ไม่ยุ่งกับเราก็จะไม่ทำกระดูกให้มันแบบเลอะเทอะนะคะ แล้วก็จะเก็บให้มันอย่างดีเลยนะคะ
โอ้โห
ปึ๊บ
ฝนตกฟ้าผ่า
ปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวเราเอาอันนี้นะคะไป
ฝนตกก็ต้องฟ้าผ่า
ฆ่าแกะกันโอ้ my god ฝนตกเหรอครับเน
ฝนตกี่
ย
ฝนตกก็ต้องฟ้าผ่า
แกะไปไหนวะ
ฝนตก
โอ้ได้มาตั้ง3อัน อีกอันเดียวนะครับเราต้องหาแกะอีกหนึ่งตัวนะครับ
เออแล้วจะได้อพยพหนีฝน
มาพี่ว่าพี่เจอเอวีนว่ะ เฮ้ย skeleton skeleton ยิงผม
หาไม่เจอ ลุย
อุ้ยแกะเจอแกะแล้วพอดีล่ะ
ลุย
เนี่ยนะพอผมไม่ต้องการแกะนะเกลื่อนกาดบ้านเกลื่อนกาดเมืองเกลื่อนกาดงักเหรอตายซะเถอะไอ้แกะน้อย
พี่สเกลมันโดนอะไรวะ
อะไร
สเกลมันโดนอะไรอ่ะพี่
โดนยาพิษ
แค่
พอนะคะกลับบ้าน
ดาบฆ่า
ไม่มีอาหารให้กินเลยอ่ะทำไงดีครับโอ้ย
เอา มาตีเพชร
ทำไงดีครับ
ทำไงดีครับ
ผมหิวอาหารมากครับ
กำลังชอบคนหนึ่งครับ
บาสเราจะมาทำขนแกะเกมมิ่ง แกอย่าตีชนะบัสได้โปรด
กิโลก
เตียงนี่ครับเตียง2อันนะครับ
อาดูเร็ว
แล้วก็เก็บนะครับ
ดาบฆ่าซะ
โอ้ดาบพี่สวยมากครับ
เฮ้ยเร็ว
มาอยู่นี่อยู่นี่
เร็วเร็วเร็ว เอาให้อยู่นี่
นอนนอนนอนไม่ได้ <laughs> เอาล่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครช่วยคุยลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่ง มาฆ่าแบมกัน
ลืม
อย่าตัดออกนะมาเนี่ยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนดิยืนดิ
เพื่อเลย
ไปยืน
จะห้าทีถ้าไม่ตายคือสมน้ำหน้า นี่ออกไปไหนไม่ได้ เอ้ย5 ทีนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม
เอาอีกเอาอีก
สาม
เร็วเร็วเก็บมันนี่อีเดี๋ยววะ
พอแล้วเหอะบาสพอเถอะบาสพี่ขอร้อง
ตายไปแล้วอะ เสีย
อยู่ตรงเนี้ยแหละอยู่ตรง สี่ห้าเดี๋ยวจบจบไปเลย สี่ห้า บอกว่าสี่ห้า โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้บ๊ายบายจริงๆ และแบมเกลียดบัสมากบ๊ายบายทุกคนก็น่าจะเห็นใช่ไหมคะว่าตอนนั้น
เล่นตา
ฟังก่อนดินี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าเราเนี่ยเป็นคุณผู้หญิงนะคะแปลว่าเราจะ insert รูปให้ดูนะคะ ตอนที่เรายังอยู่เนาะคือเราอะเป็นแบบที่เราแต่งตัวไว้แล้วดูสรุปมันเป็นยังไงครับ
กดตูดเลย
มาครับโกงแล้วนะครับ